เวลาที่หลาย ๆ คนนะฮะอยากจะรู้แล้วว่าหนึ่งในหกในนี้นะครับใครจะได้ไปร่วมเล่นกรีกันที่ Music College ฉะนั้นขออัญเชิญลูกบอลสุดพิเศษดีกว่า
จับฉลากกันดีกว่า เรามีจำนวนจำกัดจริง
หกคนเท่านั้นนะฮะ ฉะนั้นคนละลูกเลยครับ
คนละลูกค่ะ ลึกเนาะ
ลึกมากคนเยอะมาก อ่ะ
แน่นมาก เยอะมากเลยทีเดียว วันนี้นะ เราจะไปเริ่มแข่งกันนะคะที่ Music College ด้วยแล้วรวมถึงการกินเค้กด้วยนะคะ
เราให้ศิลปินนะฮะอ่านรายชื่อมาเลยดีกว่าว่าแต่ละคนที่มีใครกันบ้างนะครับเริ่มจากคนแรกใครก็ได้อ่ะนิวตี้ฮะ
อธิชาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องชา
น้องชาอยู่หรือเปล่า
น้องชาค่ะอยู่ไหมเอ่ยน้องชา น้องชายที่มาจากศิลปินออฟ AF6 ค่ะ
บนเวทีเลยครับ
น้องชาขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
น้องชาฮะ อาทิชา อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า
อยู่ไหม
นับ1 ถึง 5เท่านั้นนะฮะถ้าไม่ขึ้นเวทีนับบัตรนาวเปลี่ยนคนใหม่ทันที
ชื่ออะไรนะน้องอะไรนะ น้องชาครับ น้องชา
ชานะจ๊ะ ชาค่ะเอาน้องมาแล้วไม่เป็นไรจัดใหม่จัดใหม่
จับใหม่โอ้ยเสียใจจังเลย <laughs> อ่ะ นิวตี้ฮะคนใหม่คือ
ผู้โชคดีคนแรกของเรานะคะ โอ้ย
โอ้โห
นางสาว สุภาทิพย์ค่ะ สุภาทิพย์
น้องนุ่นนั่นเอง
นิสัยดีเป็นกันเอง
มานี่มา
อยู่ตอนที่ชื่อตัวเอง
มานี่มาใกล้ๆมานะฮะขึ้นมาทีเลย
คนต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
คนต่อไปครับ นี่ฮะ
ค่ะอีกคนหนึ่งนะคะ คุณสริตาหนูแก้วเนสค่ะ
ฝากกล้องไว้ไหม
เพื่อนดีใจมาก
ดีใจแทนไงนะฮะอ่ะขึ้นเวทีเลยใกล้ๆกลางเวทีนะฮะ บนเวทีเลยครับ
ต่อไปเลยค่ะ ออฟค่ะ
ของผมไม่เห็นมีเขียนอะไรเลยครับเนี่ย
โอ้ยผิดด้านค่ะ ตลกจัง
เผื่อที่สุด
อ่ะคนต่อไปฮะ
ครับสาลินี จิรางคาทรครับชื่อเล่นชื่อต๊อดครับ
น้องตอน
น้องเป็นศิลปินที่
ไหนคนไหน นั่งเขินขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเลย
ต่อค่ะพี่ต่อเลยค่ะ อารากรอิทธิธรรมยุ้ยค่ะ
น้องเยอะ โอ้ใกล้ๆกันมาก คนต่อไปครับกริดครับคนต่อไปคือ
ชนานันท์คนเจนนะน้องจิ๊บจิ๊บ
รู้สึกว่าจะดีใจแทนเพื่อนมาก คือคนแรกครับต้น ดีกว่า อ่ะคนสุดท้ายครับติดฮะ
ในนี้มีใครชื่อเป้บ้างครับ
โอ้ยเป้
เป้ อันนี้เป้อาเหมือนกันแต่อาทิติยาครับ เชิญเลยครับเป้ครับ
จะบอกที่ขึ้นมานี่คนหน้าคุ้นหมดเลย
ก็เป็นเราแฟนคลับ
มาแล้ว
นี่เดินมาแล้ว
เป้ใช่ไหมฮะ
ตัวปลิวมาเลย
รู้สึกแต่ละคนที่ขึ้นมานี่จะเขินมากอะ
วันนี้ผมยาวเลย
ไม่ใช่เท่
น้องๆครับที่จับฉลากได้นะครับเดี๋ยวเชิญหน้าเวทีนะฮะข้างหน้าเลย
ดีนะคะที่จะไปร่วมยินดีกับเรานะคะ
มาร่วมถ่ายรูปกันดีกว่านะครับอ่ะข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยครับ น้องๆครับน้องๆครับอยู่ข้างหน้าครับ นี่คือตัวอย่าง อนุสาวรีย์คนต่อไปว่าอ่ะนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องซ้อนกันฮะที่กว้างมากอ่ะ
แม่เราเหมือนเป็นผู้โชคดีด้วยนะ
เอาเตรียมตัวนะฮะเอาชักกล้องอยู่ไหนเอ่ย
บีบเข้ามานิดนึงค่ะบีบมานิดนึง
เอาแบบไหนฮะธรรมดาล่าเริง ล่าเริงเลยนะฮะอ่ะ3 2เย้
นี่กล้องนี้นะคะ
อ่ะ
คนหน้าตาดีกล้องหน้าตาดีนิดนึง เฮฮาเฮฮาหนึ่งสองสาม
โอเคเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวให้น้องไปรอพักแป๊บนึงแล้วกัน
มาน้องๆจ๋าเดี๋ยวไป รอกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันที่ Music Palace แน่นอนนะครับ
เดี๋ยวเราจะให้ทั้ง6คนนะคะมาฝากผลงานกันนิดนึงแล้วกันค่ะ
ครับก็ ฝากอัลบั้มแล้วกันนะครับเบลบูตอง X 6 อัลบั้มนะครับ
น่าจะวางแผนต้นเดือนธันวานี้ครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับประมาณต้นเดือนนะ
ได้แล้ว น่าจะช่วงเดือนธันวาได้ชมของได้ฟังของทุกคนแน่ๆครับ
ตอนนี้ซิงเกิลแต่ละคนก็ทยอยเสร็จกันมาเรื่อยๆแล้วด้วยอยากให้รอติด่ตามกันนะคะ
ใช
เว็บไซต์การติดต่อได้ยังไงฮะเว็บไซต์
ติดต่อค่ะ
ถ้าเรื่องของเพลงไปที่ True Music เลยครับ truemusic.com ฟังโหลดทุกอย่างได้ในที่เดียว
ครับแล้วนอกจากนี้นะครับก็ฝากคอนเสิร์ต45พวกเราแล้วกันครับจะตะลุยกันแล้ววันเสาร์นี้ที่แรกที่อุดรธานีครับผมย้ำกันอีกทีแล้วก็เสาร์ถัดไปสุราษฎร์ธานี
ครับผม
ปิดท้ายกันด้วยเชียงใหม่นะครับผมและถ้าไม่มีอะไรทำช่วงธันวา 19 ธันวามาสนุกกันที่สนามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับงานกรุงศรี
ใช่ครับ
AF Fan Festival ครับผมนะครับผมบัตรจำหน่ายแล้วผ่าน v-booking.com นะครับผม ถ้าไงก็มาสนุกกันแล้วก็ทำบุญด้วยกันด้วย
และยังมีอีกอย่างหนึ่งที่สามารถเข้าไปคุยกับเราเข้าไป cover เราได้มีรูปพวกเราโพสต์อะไรไว้นะคะ ใน Exclusive Club นะคะ เป็นคลับใหม่ของพวกเราเลย
ใช่ครับ
ก็ www.exclusive club เฮ้ยไม่ใช่สิถูกแล้ว
ถ้าเป็น True Life นะครับ
แม่
ตอนนี้ iPhone ของเราเนี่ยมีแอปพลิเคชันพิเศษที่สามารถอัปเดตเข้าไปที่ Exclusive Club ของพวกเราได้จาก
ใช่
ทุกที่ทุกเวลา อัปเดตได้กับเสียงได้
นะฮะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับสำหรับพี่ท่านคนไหนนะครับที่อยากจะสัมภาษณ์น้องๆนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ได้สัมภาษณ์กันแน่นอนนะครับบนเวทีนี้นะครับ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะอยู่กันบนเวทีนี้เลยนะคะเตรียมไมค์เตรียมกล้องกันให้พร้อมแล้วกันนะแต่สำหรับวันนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเต็มอิ่มแล้วกับหกหนุ่มจะมาหกหนุ่ม
ถูกต้องนะครับ ผมไม่ได้
กับหกคน
สามสาวสามหนุ่ม นะฮะ
งั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนักล่าฝันทั้งหกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่เสียงดังแบบ ถูกต้องนะฮะ สุดยอดเลยทีเดียว
ตอนนี้กินแบบนี้กินให้อาปากด้วย
ซานิเก่งนะวางไว้ไม่เก่งแต่ซานิคือซานิกินไม่อ้าปาก
กดกินใช่ไหมคะ
ตอนนี้นี่อารมณ์เดียวตลอดเวลานะครับ
เอาเป็นว่านะคะ
ยังไงตามนะฮะ สัปดาห์หน้าอย่าลืมด้วยกันนะครับใครที่อยากจะมาร่วมงานของ Greet on 7 ก่อนนะครับ
ค่ะ
ยังมีศิลปินมาอีกนั่นคือ
ใช่แล้วค่ะ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปได้เจอแน่นอนค่ะกับสุภาพบุรุษบอยแบนด์นั่นเองค่ะ
ถูกต้องนะครับ
มากันเต็มเวทีบอยแบนด์มากๆ
ติดตามไม่ได้แล้วกันนะครับสัปดาห์หน้า5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับวันนี้ผมวศินทร์
ค่ะ
มุกิจประเสริฐนะครับ
แล้วก็เนทนะคะต้องไปก่อนแล้วกันเจอกันพฤหัสหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
เสียงของคุณ